แม้ขื่อแปจะเฮงซวยเนี่ย มันก็ยังมี ที่เราจะต้องแก้กันตามนี้ คนเอาความเฮงซวยมาใส่เนี่ยมันไม่ใช่ประชาชนประชาชนเพียงเขาเรียกร้องว่าอยู่แบบเฮงซวยเขาไม่อยากอยู่เขาอยากอะไรที่มัน smart คนที่ทำเฮงซวยก็ต้องฟังเขาสิ ถ้าคุณจิตใจดีจริงคุณก็ต้องทำให้มัน smart ขึ้นมาเสียสละในสิ่งที่คุณเสียสละได้ให้พลเอกประยุทธ์ไปไม่ใช่ว่าจะมีคนใหม่มาแก้ปัญหาทุกอย่างนะ มาเพียงเพื่ออยู่ให้เกิดรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไปสู่การเลือกตั้งใหม่ มาอยู่ชั่วคราวตรงนี้และถ้าเป็นรัฐบาลใหม่เข้ามาเนี่ยที่ไม่ได้มาจากสืบทอดอำนาจแล้วเนี่ยนะครับ มันมั่นใจได้ว่าการเลือกสสรการทำงานสสรนั้นจะไม่มีใครไปแทรกแซง เขาจะได้มาจากการเลือกตั้งที่ free and fair คือเสรีและก็เป็นธรรมการทำงานก็จะทำงานอย่างยุติธรรมอย่างเสรีเต็มที่ อย่างนี้ที่เราอยากเห็นใช่หรือเปล่าล่ะครับ ถ้าทุกคนเห็นแก่บ้านเมืองนี้เดินทิศทางนี้ด้วยกันไหม คือผมเรียนสั้นๆนี้แล้วกันนะครับว่า เรื่องสสรเนี่ยผมเสนอตั้งแต่ก่อนเลือกตั้ง ยกร่างตั้งแต่ก่อนเลือกตั้ง แล้วก็เป็นแคมเปญอันหนึ่งเวลาผมไปพูดผมจะพูดเรื่องนี้ โดยย้อนบทเรียนดูใน สมัยท่านบรรหาร ยุคนั้นเนี่ยนะฮะการเลือกตั้งเราคงจำได้ตอนช่วงหลังพฤษภาธมิฬมาเนี่ย ก็สู้กันแล้วฝ่ายเทพฝ่ายมารต่างๆนานาเนี่ย จนก่อนจะมีรัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ย ก็มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 34 ครั้งใหญ่ในปี 39 นะครับก็คือโดยคือ38ในแก้มารอบแล้วซึ่งก็ดีกว่าปี 34 เยอะแยะละพอปี 39 ที่มาแก้กันอีกทีเนี่ยนะครับก็เพราะว่าท่านบรรหารเนี่ยท่านก็ไปสัญญากับประชาชนไว้ ว่าจะเอาแนวทางอย่างคุณหมอประเวศก็คือมีการปฏิรูปการเมือง ปฏิรูปการเมือง concept ง่ายๆคือว่าไม่อยากให้การเมืองเป็นเรื่องของใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นเรื่องของประชาชนทั้งหมด งั้นก็ต้องปฏิรูปทั้งแก้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ทั้งกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ จากจุดนั้นเนี่ยเราเห็นไหมว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นคือพฤษภาธมิฬ นะฮะจนในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านต้อง เรียกสองฝ่ายมาแล้วบอกจบนะ จากนั้นก็มีกระบวนการที่ไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยไม่ใช่รัฐธรรมนูญแบบปี 34 ผมก็เป็นรองประธานปฏิรูปการเมืองขณะนั้นท่านชุมพลศิลปอาชาเป็นประธานก็ดึงนักวิชาการดึง หลายฝ่ายเข้ามาร่วมกัน concept ในการทำเรียกว่าสสรแล้วกันนะฮะสภาร่างรัฐธรรมนูญครั้งนั้นก็คือว่า ให้แต่ละจังหวัดเนี่ยใครที่สนใจสมัครเข้ามา แล้วเลือกกันเองเหลือ10คน พอเหลือ10คนแล้วรายชื่อเนี่ยมาให้รัฐสภาเลือกเหลือ1คน จังหวัดมีอาจจะ76จังหวัด นะฮะ เราก็บอกมีนักวิชาการ23คนก็เป็น99คนก็เอาตัวเลขให้ดูแบบดูดีเท่านั้นเอง ก็เอาคนเหล่านี้มาร่างรัฐธรรมนูญ ทั้งหมดเนี่ย มาจากการเลือกของรัฐสภาในที่สุด ร่างเสร็จแล้ว ไปรัฐสภาอีกทีหนึ่งถ้ารัฐสภาเห็นชอบก็จบ ถ้าไม่เห็นชอบไปประชามตินั่นคือ concept ในยุคนั้นซึ่งถามว่าความขัดแย้งคือความแย้งเป็นระหว่างเผด็จการทหาร ว่าไปแล้วกับสถาบันและกับประชาชน นะฮะดังนั้นแก้แบบนี้ก็ถือว่าเหมาะสมในขณะนั้น พอมาครั้งนี้ความขัดแย้งมันไม่รู้ใครกับใครบ้างแล้วล่ะ มันเต็มไปหมดเลยถูกไหมครับ คุณประยุทธ์อ้างว่ามาแก้ความขัดแย้งก็ทำตัวเป็นผู้ขัดแย้งซะเอง ทุกอย่างพวกเราคงเข้าใจความขัดแย้งตอนนี้ไม่รู้ว่าใครกับใครบ้างแล้วล่ะเต็มไปหมดแต่ที่แน่ๆก็คือระหว่าง คนที่อยากเห็นประชาธิปไตย ที่มันเป็นหลักสากล การคุ้มครองสิทธิเสรีภาพที่เป็นหลักสากลหรือตามกติกาสัญญาระหว่างประเทศที่เราไปตกลงเข้ามาเยอะแยะเนี่ยเราอยากเห็นประเทศเดินอย่างนั้น ยึดหลักนิติธรรม อยากเห็นองค์กรทั้งหลายไม่ว่าศาลองค์กรอิสระนั้นยึดความถูกต้องเป็นธรรมเป็นหลักไม่ใช่สองมาตรฐานแบบนี้ทุกคนมันก็เลยสู้กันระหว่างสองสิ่งเนี่ยวันนี้นะครับ พอเป็นอย่างนี้ผมก็ดูตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้วว่า ความขัดแย้ง15 ปีเนี่ยจะออกไปยังไง มันพัฒนาไปเรื่อย คนยึดอำนาจก็เข้ามาเป็นคู่ขัดแย้งใหม่ขัดแย้งทั้งเหลืองทั้งแดง ในบางส่วน พวกที่ได้ประโยชน์ก็อาจจะไม่ขัดแย้งพวกที่ไม่ได้ประโยชน์ก็จะขัดแย้ง เพราะเอาผลประโยชน์ของกลุ่มเป็นตัวตั้งทั้งสิ้น ประชาชนไม่เคยได้ตัดสินอย่างถูกต้อง มาอ้างว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ แม้แต่เผด็จการร่างแต่ประชาชนเห็นชอบในประชามติแต่กระบวนการประชามติคุณก็ข่มขู่คุกคามทุกอย่างจนได้ผลมาเป็นอย่างนี้เอาผลมาอ้างแม้กระบวนการจะไม่ถูกต้อง ถ้าอยู่นี้ต่อไปประเทศนี้อยู่ไม่ได้ถูกไหมครับผมก็คิดว่าทางออกมันจะมีอยู่ตรงไหนได้บ้าง เสนอสิ่งนี้ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้ง คนก็บอกว่า ไปพูดรัฐธรรมนูญทำไมพูดเรื่องปากเรื่องท้องก่อนสินะฮะ ก็อดทนพูดมาทุกอย่าง ผมก็บอกว่าถ้าเราไม่แก้กติกาสูงสุดประเทศก่อนเนี่ยอย่างอื่นจะไปยังไง เพราะกติกานี่มันกำหนดทุกเรื่องเอาไว้ ทุกองค์กรทุกสถาบันอยู่ตรงนี้หมดถูกไหมครับ ก็ ย้อยใช้ concept แบบเมื่อครั้งรัฐธรรมนูญปี 40 ที่เกิดขึ้นมา แต่ครั้งนี้แนวคิดผมก็คือว่าถ้าเราไปให้สมัครกันมาแล้วก็เลือกกัน ไม่รู้ใครภาษาอังกฤษ manipulate ใครจะไปขยี้ขยำล็อบบี้อะไรบ้างดีที่สุดคือมาเลือกตั้งเลยไหม เอาคนสัก200คน มันจะได้ เป็นตัวแทนสัดส่วนที่พอสมควรจังหวัดเล็กสุดก็มี1คน จังหวัดประชากรมากอาจจะ5คน7คน10คนแล้วแต่ คน200คนมานั่งร่างรัฐธรรมนูญ แต่ในเงื่อนไขตรงนั้นผมก็มองคน200คนร่างพร้อมกันไม่ได้ต้องมีคณะกรรมาธิการ เราก็บอกสมมติมี45คน มาจาก สภาร่างรัฐธรรมนูญสัก30มาอีก15มาจากนักวิชาการจากคนภายนอกบ้างเขาเป็นเพียงแค่กรรมาธิการนะร่างเสร็จก็เสนอสภาร่างรัฐธรรมนูญ สภาเห็นชอบ ไปประชามติเลย จะเป็นฉบับแรกของประเทศไทยที่ประชาชนร่างประชาชนเห็นชอบ ถ้าอย่างเนี้ย ผมเชื่อว่ามันจะทำให้ทุกคนเดินตามอันนี้ผมเชิญชวนท่านนายกเชิญชวนสวเชิญชวนทุกฝ่ายว่านี่คือโรดแมพคือทางออกทางเดียวทุกคนมาร่วมกันแก้ปัญหา โยนปัญหาทุกเรื่องกลับไปที่ประชาชน ให้เขาเขียนกติกาให้เขา approve กติกาและ เลือกคนที่จะมาบริหารประเทศตามกติกาที่เขานั่น เป็นวิธีเดียวเท่านั้น นี่มันเป็นเขาเรียกอะไรฮะมันเป็นกระบวนการ เนื้อหาเนี่ยไม่เป็นไร นะฮะก็ปรากฏบางคนแม้แต่ฝ่ายประชาธิปไตยบางคนยังบอกว่าไปตีเช็คเปล่า ถามว่าก็เขาเป็นเจ้าของอำนาจ ถ้าเขาจะเขียนรัฐธรรมนูญอย่างไรเนี่ยคุณไม่ให้เขาเหรอเขาเลือกคนไปเขียนรัฐธรรมนูญคนจะไป สมัครรับเลือกตั้งเป็นสสเราก็ต้องไปอธิบายว่าถ้าเลือกเขาไปเขาจะเขียนรัฐธรรมนูญอย่างไร ถูกไหมครับถ้าไม่อธิบายงั้นใครจะไปเลือกเขาล่ะ ผมจะไปสมัครผมต้องบอกว่าถ้าเลือกผมนะครับผมจะเขียนรัฐธรรมนูญแบบนี้1 2 3 4มีหลักการอย่างนี้มีสาระอย่างนี้ ปัญหานี้ผมจะเขียนแบบนี้ปัญหานี้ผมจะแก้แบบนี้ ก็ต้องอธิบายกันอย่างนี้ ขออย่างเดียวอำนาจรัฐอย่าไปบีบบังคับอย่าไปกดดันคือต้องเสรีและยุติธรรม อย่างแท้จริง เอาละได้คนมา200คน ไปเขียนรัฐธรรมนูญโดยมีคณะกรรมาธิการที่เขาตั้งกันขึ้นมา ช่วงที่เขาเขียน จะกี่เดือนก็ตามแต่ความจริงผมคิดว่าไม่จำเป็นต้อง8เดือน4เดือนก็ได้เพราะว่าวันนี้มันไม่ได้มีอะไรให้คุณไปคิดค้นอะไรมากมายหรอก จะก้าวออกจากความขัดแย้งนี้อย่างไรจะเขียนกติกาอย่างไรที่ทุกคนรับได้ที่มันอ้างอิงหลักต่างๆได้3เดือนก็ได้4เดือนก็ได้เสร็จสมมติอย่างนั้นเนี่ยนะครับ เสร็จปั๊บ ไปประชามติไม่ต้องมารัฐสภาอีกรัฐสภาคุณมีสวซึ่งไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง ไปให้รัฐสภาเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย มันก็ดูแปลกๆคนจากประชาชนต้องมาเขียนให้คนที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเห็นชอบด้วยเนี่ย หลักการที่มันไปไม่ได้ ผมก็ต้องประชาชนทั้งหมด เมื่อ ไปประชามติถ้าประชาชนเห็นชอบจบ ก็กราบบังคมทูลขึ้นไปส่งลงพระปรมาภิไธย ถ้าทรงเห็นชอบด้วยก็จบนี่ก็เป็นกติกาครั้งแรกของประเทศไทย และต่อไปนี้เรื่องความขัดแย้งก็ไม่ต้องพูดเพราะทุกคนมายุติที่นี่ เราเห็นว่ารัฐธรรมนูญอเมริกา คุณอาจจะชอบประธานาธิบดีทรัมป์หรือไม่ก็ตามแต่ ประธานาธิบดีทรัมป์จะงองแงก็ตามแต่ต้องจบแบบนี้ มันจบตามกติกาของมัน ครั้งก่อนประธานาธิบดีทรัมป์ก็แพ้ popular vote นะแพ้ ผู้สมัคร นางคลินตันไปเนี่ย3 ล้านกว่าเสียงครั้งนี้น่าจะแพ้ประมาณ6 ล้าน แต่บังเอิญครั้งนี้แพ้6 ล้านแล้วก็แพ้ electoral vote ด้วยคือคนที่จะไปเลือกประธานาธิบดีก็แพ้แต่ครั้งที่แล้วเนี่ยแม้ popular vote จะแพ้แต่ได้คนจะไปเลือกประธานาธิบดีมากกว่าก็เป็นประธานาธิบดีไปอเมริกาก็ยอมรับกติกานี้ ของเรานี่ถ้าเป็นนี้ผมไม่แน่ใจจะรับไหมเนี่ยอย่างที่ผ่านมางั้นพอมีกติกาอย่างนี้ก็ต้องรับอะ รับอันนี้เสร็จผมก็ยังเชื่อว่าแม้แต่การยึดอำนาจต่อไปจะไม่ง่ายละคุณจะกล้าฉีกรัฐธรรมนูญที่ประชาชนเขียนประชาชนเห็นชอบและในหลวงทรงลงพระปรมาภิไธย ถูกไหมครับทั้งหมดเนี่ยมันต้องเอามาบล็อกสิ่งที่มันเป็นวงจรอุบาทให้ได้ ในเนื้อหาตรงนั้นสสรผมก็อาจจะได้เป็นหรือไม่ได้เป็นผมอาจจะไม่ได้ไปสมัครอะไรก็ได้แต่ผมก็จะเสนอความคิดว่าจะมีวิธีเขียนอย่างไร ที่จะทำให้การรัฐประหารทำไม่ได้ต่อไป เดี๋ยวไว้ค่อยว่าอีกทีว่า wording ควรจะเป็นอย่างไรนะครับอย่างเงี้ยเราช่วยกันผลักดันเต็มที่ถ้าประเทศไม่มีกติกาที่ทุกคนต้องเดินอย่างมีทิศทางและชัดเจนและยืดหมายความว่ายั่งยืน เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนแล้วก็ว่าอันโน้นว่าอันนี้ไอ้คนมาร่างทั้งหลาย ก็ร่างทั้งแบบเผด็จการและแบบประชาธิปไตยทั้งนั้นที่นักร่างรัฐธรรมนูญทั้งหลายเนี่ยเห็นไหมฮะ พอเป็นประชาธิปไตยก็ไปจ้าจ๋าประชาธิปไตยพอเขาเผด็จการก็ปกป้องเผด็จการเขียนแบบเผด็จการสุดๆให้สืบทอดอำนาจ ประเทศวนอยู่กับอย่างนี้ได้ยังไงครับมันต้องออกจากนี้ให้ได้ทั้งหมดเนี่ยจึงเป็นที่มาท้ายที่สุดเราจะเห็นไหมว่า เสนอเสร็จผมก็ไปอยู่ในกรรมาธิการที่ศึกษาและยกร่าง อันนี้ขึ้นมา แรกๆก็ไม่ใครจะเห็นด้วยมากมายสุดท้ายเนี่ย ทุกคนก็เห็นด้วยแม้แต่พรรคพลังประชารัฐพรรครัฐบาลก็เห็นด้วย นะครับ ว่าติดตรงไหนผมก็ล็อกไว้บอกว่าหมวด1กับหมวด2เรายังไม่แตะ หมวด1ไม่รู้จะไปแตะอะไรเรื่องความเป็นรัฐเดี่ยวเรื่องอำนาจอธิปไตยมันไม่รู้ให้ไปแก้อะไรมากมายหรอกครับก็มีหมวด2ที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเราคิดว่าเอาไว้ก่อน นะครับก็ว่าไปตามนี้แหละที่เหลือเนี่ยมาจัดการที่เรื่องตั้งแต่สิทธิเสรีภาพไปเรื่องกระบวนการที่จะบริหารจัดการประเทศเนี่ยมาทำให้เต็มที่ให้ได้หลักที่ดีซะก่อน เรามาทำอันนี้ก่อนดีไหมคือใช่ประเทศนี้มีปัญหาเยอะแยะไปหมดทุกปัญหาแต่ว่าเราจัดการกับปัญหาไปทีละ step ทีละขั้นตอน เราจะจัดการทุกปัญหาขณะเดียวกันมันไม่ได้ ก็ต้องว่ากันอย่างนี้แล้วให้แต่ละฝ่ายเนี่ยได้รับรู้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน ถ้าไม่รับรู้เรียนรู้ซึ่งกันจะกล่าวหาฝ่ายหนึ่ง แบบถูกบ้างผิดบ้าง อีกฝ่ายนึงก็จะแก้ตัวแบบถูกบ้างผิดบ้างมันนี่คือความขัดแย้งไม่จบ ผมคิดว่าต้องเอาวิธีนี้ผมก็ดีใจที่ก็เสนอเข้าไป ก็เป็น ยกร่างเนี่ยนะฮะเข้าไปก็เป็นร่างของตอนนั้นทำในนามพรรคเพื่อไทยก็อันนี้เข้าไป แม้แต่การตัดอำนาจวุฒิในบทเฉพาะกาลยกตัวอย่างสำคัญนี่คือเรื่องเลือกนายกก็เสนอเข้าไปเพียงแต่ รัฐสภาไม่ผ่านก็ไม่เป็นไร นะ วันนี้เราก็มีความหวังว่าถ้าผ่านเรื่องนี้เนี่ย ถ้าเร่งรัดกันทำถ้ากรรมาธิการเนี่ยไม่ไปให้มันยืดเยื้อไปถึงปีกว่าปีครึ่งสมมุติเร่งรัดกันเนี่ยนะครับเพราะบ้านเมืองเนี่ยมันรอไม่ไหวแล้วสถานการณ์ทั้งเศรษฐกิจทั้งปัญหามันรุกเร้ามาหมด อยากได้รัฐบาลที่มาจากประชาชนอย่างแท้จริง คุณก็เร่งรัดเอาสิ ทำให้มันเสร็จสสรสมมติเลือกตั้งมาแล้วเสร็จไปภายใน4 เดือนไปประชามติให้เสร็จภายใน60อาจจะ45 วันก็ได้60 วันก็ได้ ถ้าเสร็จได้ภายในสักเดือนตุลา ปีหน้า เร่งรัดกันธันวาปีหน้าได้เลือกตั้งเป็นของขวัญปีใหม่ให้ประชาชนเอาไหมล่ะ คนก็รอได้บางคนมาบอกว่าอ๋อทำอย่างนี้ก็ต่ออายุให้พลเอกประยุทธ์สิคือถ้าพูดแต่อย่างนี้คิดแต่อย่างนี้นะประเทศนี้ไม่มีทางออก ถ้ามีฉบับสสรขึ้นจริงมันไม่ต่ออายุให้ฉบับนี้ที่พิกลพิการ พลเอกประยุทธ์จะอยู่ได้หรือไม่ได้อยู่ตามฉบับปัจจุบัน ซึ่งท่านจะอยู่ได้ ก็อยู่ไปอย่างเงี้ย นะอะไรจะเกิดก็ไม่แคร์แต่ถ้าอยู่ไม่ได้จะเกิดอะไรบางหนึ่งท่านยุบสภา ยุบสภานี่ไม่ช่วยอะไรเลยนะ ยิ่งน้ำเน่ากว่าเดิมอีก ถูกไหมครับสองท่านถูกลงมติไม่ไว้วางใจ ก็ ต้องพ้นไป สามคือท่านลาออก ยุบสภานี่เป็นตัวท่านบวกกับพระเจ้าอยู่หัวต้องทรงเห็นชอบด้วย ท่านลาออกนี่ตัวท่านเอง ส่วนไม่ไว้วางใจนี่ก็เป็นเรื่องของ สภาผู้แทนราษฎรทั้งหมดก็ผมไม่รู้เหตุการณ์จะเกิดขึ้นได้หรือไม่ ถามว่า เราจะไปเรียกร้องมากจากนี้ได้ไหมเนี่ยมันไม่ได้ถ้ายังยึดกติกาที่พิกลพิการนี้อยู่ถามว่าถ้าไม่ยึดจะทำกันมันก็กลียุค ก็กลายเป็นอนากีคือไร้ขื่อแป แม้ขื่อแปจะเฮงซวยเนี่ย มันก็ยังมี ที่เราจะต้องแก้กันตามนี้ คนเอาความเฮงซวยมาใส่เนี่ยมันไม่ใช่ประชาชนประชาชนเพียงเขาเรียกร้องว่าอยู่แบบเฮงซวยเขาไม่อยากอยู่เขาอยากอะไรที่มัน smart คนที่ทำเฮงซวยก็ต้องฟังเขาสิ ถ้าคุณจิตใจดีจริงก็ต้องทำให้มัน smart ขึ้นมาเสียสละในสิ่งที่คุณเสียสละได้ ถูกไหมครับดังนั้นข้อเรียกร้องทุกวันนี้ก็คือว่าให้พลเอกประยุทธ์ไปไม่ใช่ว่าจะมีคนใหม่มาแก้ปัญหาทุกอย่างนะ มาเพียงเพื่ออยู่ให้เกิดรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไปสู่การเลือกตั้งใหม่ มาอยู่ชั่วคราวตรงนี้ ถูกไหมครับและถ้าเป็นรัฐบาลใหม่เข้ามาเนี่ย ที่ไม่ได้มาจากสืบทอดอำนาจแล้วเนี่ยนะครับ มันมั่นใจได้ว่าการเลือกสสรการทำงานสสรนั้นจะไม่มีใครไปแทรกแซง เขาจะได้มาจากการเลือกตั้งที่ free and fair คือเสรีและก็เป็นธรรมการทำงานก็จะทำงานอย่างยุติธรรมอย่างเสรีเต็มที่ อย่างนี้ที่เราอยากเห็นใช่หรือเปล่าล่ะครับ ถ้าทุกคนเห็นแก่บ้านเมืองนี้เดินทิศทางนี้ด้วยกันไหม ใช่มันจะต้องรออีกปีหนึ่ง แต่ถ้าคุณคิดไม่รอเนี่ยคือไม่รู้จะจบที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ ไม่มีใครตอบอะไรได้เลยถ้าอย่างนี้ เห็นชัดว่าเดินกันแบบนี้นะ ถ้าพลเอกประยุทธ์ท่านเสียสละท่านจะลาออกสมมุตินะฮะก็หารัฐบาลตามกติกานี่แหละขึ้นมานะจะเป็นใครก็ช่างเถอะ ไม่ต้องไปเอาแบบ ไม่งั้นคุณต้องไปยึดอำนาจใหม่ก็ยิ่งปวดหัวไปกันอีกมันไม่จบสิ้นไง หรือจะไปเลือกแบบนั้นใครจะไปทำงั้นก็ต้องรับผิดชอบกันไปวันนี้ประชาชนเนี่ยเขาก็ ผมว่าเขาก็ มันมีหลายกลุ่มหลากหลายคนที่สุดโต่งก็มีคนที่ยืนแบบนี้ก็เยอะสังเกตไหมฮะเขาเรียกร้องเนี่ย ทำไปทำมาตอนนี้ ก็คือขอพลเอกประยุทธ์ลาออก สองก็คือขอมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เป็นฉบับประชาชนสามเรื่องปฏิรูปสถาบันเอาว่ากันไป สองเรื่องแรกเนี่ยเป็นสองเรื่องหลัก ถูกไหมฮะถามทำไมเขาอยากให้พลเอกประยุทธ์ลาออกเพราะว่าเขาเกรงว่าเดี๋ยวถ้ามีสสรแล้วเนี่ย จะถูกกดดันต่างๆนานาจะไม่ free and fair ถ้าเราเสียสละเราก็ทำไปเลย ผมว่าท่านจะเป็นฮีโร่ด้วยซ้ำไป อย่างเงี้ยบ้านเมืองไปได้หมดถ้าเดินวิถีนี้นะครับได้ฉบับใหม่นี่มาผมไม่เชื่อหรอกครับว่าถ้าเลือกตั้งอย่างยุติธรรมอย่างเสรีแล้วเนี่ยประชาชนจะเลือกคนมาร่างรัฐธรรมนูญเพื่อให้ใครคนใดคนหนึ่งสืบทอดอำนาจ ถ้าเป็นอย่างนั้นผมก็ กลับบ้านนอนละคือก็ต้องยอมรับแล้วว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงซึ่งผมไม่เชื่อหรอก ก็ต้องเดินไปอย่างที่มันควรจะเป็นเอาทำอย่างนี้สักครั้งทุกฝ่ายไม่ว่าจะสีไหนไม่ว่าจะใครก็ตามแต่ไม่ต้องทะเลาะไม่ต้องว่ากันเดินรถแบบนี้ไหมถ้าเดินผมว่าประเทศมีทางออกในเชิงของกติกาสำคัญที่สุดของบ้านเมือง